ฝุ่น PM 2.5 คือฝุ่นละอองขนาดเล็กมาก ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางไม่เกิน 2.5 ไมโครเมตร เล็กจนมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า สิ่งนี้คือสิ่งที่โลกกำลังเผชิญ แต่สำหรับประเทศไทยไม่เพียงแค่ในกรุงเทพมหานคร แต่ตามต่างจังหวัดก็ไม่อาจหลีกเลี่ยง จึงได้แต่คิดว่า ฝุ่นนี้เกิดจากอะไร วันนี้จึงจะมาเล่าให้ฟัง 1. การคมนาคม ควันท่อไอเสียรถยนต์ดีเซล การเผาไหม้ไม่สมบูรณ์ของเครื่องยนต์ ฝุ่นจากยางรถสึกและผ้าเบรก 2. โรงงานอุตสาหกรรม การเผาไหม้เชื้อเพลิง เช่นถ่านหิน น้ำมัน กระบวนการผลิตโลหะ ซีเมนต์ เคมี 3. การเผาในที่โล่ง เผาป่า เผาหญ้า เผาขยะ เผาตอซังข้าว 4. การก่อสร้าง ฝุ่นจากการเจาะตัดปูน หิน ลมพัดเศษฝุ่นจากไซต์งาน ทำไม PM 2.5 ในไทยถึงเยอะช่วงปลายปี เพราะอากาศเย็น ชั้นอากาศกดต่ำ ทำให้ฝุ่นลอยขึ้นไม่ได้ ลมอ่อน มีการเผาในที่โล่งมากขึ้น ควันจากประเทศเพื่อนบ้านถูกลมพัดเข้ามา แล้วคุณคิดว่าปัญหาเหล่านี้จะแก้ไขอย่างไรดี อันนี้น่าคิดนะ